จังบอย จังบอย อู้ ไปหาอยู่ในเฮือนก็บ่เห็น ออกมาให้มาหน้าผิดบ่เจ้า จังบอย จังบอย
โอ้ ห้องยังกระดอกกระเดี่ยแถวนี้นะ เอ้าว่ามันไผ ว่าจังไดจำปี
โอ้ย ว่าสิมาเอิ้นไปเบิ่งจานดาวเทียมให้ ช่องบุญมาทีวี พี เอส ไอ หกสิบเจ็ดน่ะมันเบิ่งบ่ได้ จักเฒ่าพ่อเลาเฮ็ดอิหยังมันบุ
ช่วงนี้มักเป็นตัวจำปีหน้าหนาวลมแห้งส่วนมากจานสิเคลื่อนสัญญาณก็บ่ค่อยมีมันก็เลยเบิ่งบ่ได้ เดี๋ยวจังใด อ้ายไปเบิ่งให้บ่มีปัญหา
เออไอ้บอย คันเสร็จธุระเจ้าแล้ว เข้าไปเบิ่งให้ข้อยแหน่เด้อ
ได้บ่มีปัญหาแต่ว่าค่ำจักหน่อยพุ่นล่ะเด้อ ให้แล้วธุระก่อน
ป๊าดไอ้บอย สวนมันเจ้าบ่นี่ โอ้ ซุมื้อนี้มีธุรกิจล่ำซำเนาะเจ้าป๊าดติโท สุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ จักไร่ล่ะนี่อ้าย
เออ ก็หลายไร่อยู่แล้วหั่นจำปี ห่วยมันบัดสูงเนาะแต่พุ่นแล้วสุดติวพุ่นฮอดพุ่นแล้ว
เออ
คันว่าก็สิประมาณร้อยไร่
อู้ ปลูกมันหยังแน่ล่ะอ้าย
กับ มีมันหานาที
เออ
กับมันแก้ว
มันแก้วนี่ที่มันเป็นหัวขาวๆนั่นบ่
บ่แม่นอันมันที่เป็นทั้งนอกมันสีแดงๆบางอันก็แหล่ๆทั้งในเหลืองๆหั่นแหม
เอา มันแม่นบ่
เป็นหยังสิบ่แม่นก็เอาแนวมานำเพิ่นจังซั่น
มันบ่แม่นนะ ข้อยไปซื้ออยู่กรุงเทพเขาบ่ได้ว่าจั่งซี้เลย
เขาว่าจังไดซั่น
เขาก็ว่ามันแก้วนี่ล่ะอันหัวดำหัวขาวๆนั่น
หัวขาวๆ
เออ
บ่แม่นมันเผาบ่น้อ
มันบ่แม่นดอกไอ้บอย อันที่เจ้าเว้านั่น มันแก้วอีหลีนั่น มันต้องสีขาว
หาว่าไปจำปีมันบ่แม่นดอกมาสร้างบ้านนอกแท้ อันมันที่ทางในมันแดงๆแน่เหลืองแน่แหล่แน่ที่เขาเอาไปเฮ็ดของหวานสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นก็หมกในขี้เตาไฟให้กินบ่เคยกินซั่นบ่ เขาเอิ้นว่ามันแก้ว
เว้ย มันแก้ว
เออ แต่แม่นตัวบ้านนอกนะจำปีอันที่ตัวเว้าขาวๆน่ะเขาเอิ้นมันเผา
เว้ย โอ้ยเนาะ อันมันแก้วสีแหล่ๆเจ้านั่น คนไทยเขาฮ้องว่ามันเทศ อันมันเผาน่ะหัวขาวๆน่ะ เขาฮ้องว่ามันแก้ว
เย้ย มันเผามันแก้วมันแก้วมันเทศ อิหยังวะ บอยสับสน
โอ้ยจะเป็นผีบ้าคักเนาะเจ้าไอ้บอย ปลูกมันภาษาหยังจังมูจักอันใดมันเทศมันแก้วมันเผา เฮ้ย สวนนี่นะใส่ฟาดโกบ่นี่
อันมึงมาฟาดโกนบ่
เออของบุญมาพันดวงนั่นล่ะ
เออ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 
คันใส่ต้องหัวใหญ่แน่นอนดึงมาข่อยเบิ่งดูละอ้าย
อย่าปากดังจำปี
ไม่หยัง
โบแมนสวนมันอาย
ว้าย โมเมนสวนเจ้า
เอออย่าปากดัง
โอ้ยเนาะ แล้วเจ้าลงมาหยังสนี่
อายลงมาเหี่ยว
เย้ย ลงมาเหี่ยว โว้ยเนาะ ปานนั่นละมโนเป็นสวนเจ้าของ เฮ้ย อย่าลืมไปซ้อมจานให้ข่อยเด้อ
เออเออเออ ซ่อมไว้เนาะ